สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา กราบไหว้สักการะณพระธาตุเชิงชุม ที่ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ในอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวชมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้นะครับ ด้านข้างของทางเข้าวัดนะครับ จะเป็นถนนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านค้านะฮะ ขายเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้าพื้นเมืองของคนในพื้นที่นะครับ มองมาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นพื้นที่ลานจอดรถนะครับ กลับมามองตรงพื้นที่วัดนะครับ จะเห็นพระอุโบสถนะครับ ดูสวยงามมาก วิจิตรบรรจงนะครับ พระอุโบสถพระวิหารนะฮะ ณ จุดนี้จะเป็นพระธาตุเชิงชุมครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากันจำนวนมากนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูวัดด้วย เดี๋ยวชมองค์พระธาตุเชิงชุมณจุดนี้นะครับ ด้านนอกนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปด้านใน ตรงจุดนี้ดูแล้วน่าจะเป็นซุ้มนะฮะ ซุ้มที่มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้นะครับ รถยนต์ก็จะขับรถมาทางด้านนี้นะครับ แล้วนำรถยนต์ไปจอดด้านในนี้นะครับ จากที่เห็นนะครับ ทางด้านหน้า ที่ผมซูมเข้ามานี้นะฮะ ก็จะเป็นร้านค้าของชาวบ้านคนในพื้นที่นะครับ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าขายเสื้อนะฮะ เสื้อพื้นเมือง จะเป็นสีครามสีน้ำเงินนะฮะ มาชมซุ้มประตูวัดณจุดนี้นะครับ สร้างเมื่อพศสองห้าสองหนึ่งครับ แล้วชมร้านขายเสื้อผ้านะฮะ เดี๋ยวผมพามาอ่านข้อมูลนะครับ ประวัติความเป็นมาของพระธาตุเชิงชุมนะครับ ให้ชมข้อมูลคร่าวๆนะครับ แล้วมองไปในพื้นที่วัดนะครับ พื้นที่วัดพระธาตุเชิงชุม สักการะแด่องค์พระธาตุจากด้านนอกนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเดินเข้ามาทางด้านในนะครับ ณ จุดนี้จะเป็นอาคารของทางวัดนะครับ ดูสวยงามมาก มองเข้าไปพื้นที่ด้านในของทางวัดนะครับ แล้วเดินเลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ จะเป็นทางเข้าวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ จะเป็นจุดสักการะนะครับ ร่วมทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเข้าไปกราบสักการะด้านใน ตรงซุ้มทางเดินเข้าไปในพื้นที่วัดครับ
มหาวัฒนานันท์
จากจุดร่วมทำบุญณจุดนี้นะครับ
หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหกทับห้าศูนย์นครสวรรค์ท่าตะโก
ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็ทำบุญอย่างอื่นๆนะครับ
อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาอีกหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นสุขภาพ
ณจุดนี้ เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบนะครับ ภายในวัดพระธาตุเชิงชุม
ร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมั่นยืน
ชม งานหัตถกรรมณจุดนี้นะครับ
มั่นยืนเด้ อนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะเมืองสี่แควแห่ปกรณ์พักผ่อนบึงบรเพชรป่ารถเด็ดปากน้ำโพ
ชมงานหัตถกรรมนะครับ อ๋อเดี๋ยว อ่านข้อมูลตามป้ายนะครับ
นะยินดีต้อนรับอนุโมทนาบุญกุศลทุกท่าน
ตะกร้าใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ ตะกร้าเล็กหนึ่งร้อยนะฮะ
คุณศักดิ์อาหัตถยา
งานหัต งานหัตถกรรมนะครับ
อารมณ์รถคุณกฎชพร
มองมาตรงจุดซุ้มนะฮะซุ้มทางเข้า
ชัยวัฒน์หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่มให้เย็นให้ร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนางสาวรุ่งนภานพสิรินางสาวผ่อนผันนพสิรินครสวรรค์กระเบื้องมุงหลังคา
เราเลื่อนชมพื้นที่ โดยรอบนะครับ ของ วัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้ เดี๋ยวผมพาเดินมากราบสักการะ
เพิ่มอีกหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นสองร้อยบาทในบุญในกุศลแต่ก็ขออนุโมทนาสาธุตั้งจิตอธิษฐานพระประทานพรให้ใจสุขสีบุญกระทำที่ทำในวันนี้
องค์พระธาตุเชิงชุมก่อนนะครับ กราบสักการะแด่องค์พระธาตุเชิงชุมครับ
ขอให้ท่านรอดพ้นจากเวรกรรมให้ชีวิตชื่นบานสวรรค์สุขสิ้นความทุกข์มีคนอุ้มชูอุปถัมภ์ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาเทว
สาธุ ดีแล้ว
ศา
อนุโมทนา
คำนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ
ในบุญในกุศลศรัทธาญาติโยมสาธุชนจากจังหวัด
สาธุดีแล้ว
นครสวรรค์
อนุโมทนาขอบคุณทุกนักท่านที่ร่วมทำบุญทำกุศล
คณะศรัทธาที่ทานในวันนี้และอนุโมทนาบุญกุศลศรัทธา
ฝากฝังทรัพย์สมบัติของตนไว้ในทางพระพุทธศาสนา
ณจุดนี้ก็จะมีจุดร่วมทำบุญ เหมือนกันนะครับ เป็นจุดร่วมทำบุญอีกจุดหนึ่ง
ศาสนาจะโค
เศษถวันนี้
ก็เพราะไทยเรารู้ไทยเราขอ
นางสาวแอลซื้อที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อย
ณจุดนี้จะเป็นสถาน
บุญ
บาทมี
ที่จุดธูปเทียนครับ
กุศลที่ท่านได้กระทำบำเพ็ญแล้วตั้งแต่ต้น
ที่อยู่ที่อาศัย มีบริวารมากมายได้
ชม
จนถึง
อยู่ได้
สักการะ
บัดนี้
อาศัยได้เป็นเจ้าของ
องค์พระธาตุเชิง
จงได้
ที่ดิน
ชุม
มารวม
เศรษฐี
ณ
กันเป็น
ที่ดิน
มุมทางด้าน
สมบัติเชิงชุม
เยอะๆได้ลาบาง
นี้บ้าง
คุ้มรักคุ้มครอง
ปะกงแห่งชีวิตพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรพญาศรีสุนทรปราบภาษาไทย
ป้องกันอันตรายท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพร่างกายแข็ง
หากมือใดปาก
ผมพา
แรง
สมบูรณ์ยินดีต้อนรับศรัทธาจากจังหวัดฉะเชิงเทราทุกทุกท่าน
เดินมา ทางด้านนี้หน่อยละกันนะครับ มาชมพระอุโบสถที่มีความสวยงามมาก
อนุโมทนาบุญกับศรัทธานางสาวอรศรี
มองกลับไปตรงจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมได้เริ่มรีวิวนะฮะ เมื่อข้ามรั้วกำแพงวัดตรงนี้ไปนะครับ
ก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศล
มาชมความสวยงามของ
ให้ร่มให้เย็นให้ร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนในบุญในกุศลศรัทธาญาติโยมสาธุชนจากจังหวัดสตูลให้มีที่อยู่ที่อาศัยมีบริวารมากมายได้อยู่ได้อาศัย
พระอุโบสถนะครับ ดูสวยงามมาก กลับมามองยัง พระอุโบสถและองค์พระธาตุนะครับที่ อยู่ติดกันครับ
ได้เป็นเจ้าของที่ดินเศรษฐีที่ดินเยอะๆแล้วก็ขอกุศลศรัทธา
ชมองค์พระธาตุเชิงชุมณ มุมทางด้านนี้บ้าง
ญาติโยมสาธุชนจากสตูลสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์นะยินดีต้อนรับ
แล้วเดินนะครับ เดินมาทางด้านนี้เลย ชมด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถนะครับ ดูสวยงามมาก สาธุดีแล้ว หลังจากนั้นเลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ
อนุโมทนาบุญกุศลศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาในวันนี้นายณัฐพลและนางธัญ
ณจุดนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถพระวิหารอีกแห่งหนึ่งนะครับ
วรัตน์มีพรหมนาสกลนครอุทิศบุญนี้ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาทขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงผู้ที่ล่วงลับและครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเบอร์ร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของท่านทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาเทพทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุคุณสุรัตน์คุณวิชยาพรมีพวงผล
ณจุดนี้ก็จะอยู่ใกล้นะครับอยู่ติดกับองค์พระธาตุเชิงชุม แล้วเดินมาทางด้านนี้นะครับ ณจุดนี้ก็จะเป็นศาลายาวนะครับ อยู่ในช่วงการปรับปรุงพื้นที่ ตอนนี้หลวงพ่อได้ประกาศนะครับ ประกาศเจริญบุญนะครับ
พร้อมครอบครัวซื้อที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยบาทจากนนทบุรีมีที่อยู่ที่อาศัยมีบริวารมากมายได้อยู่ได้อาศัยได้เป็นเจ้าของที่ดินเศรษฐีที่ดินเยอะๆนะพระตำหนักสง่างามหรือนามสวนสมเด็จเป็นเจ้าของที่ดินเศรษฐีที่ดินเยอะๆอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่เฉลิมพรบุตรวง
มองทางด้านนี้บ้างดูสวยงามด้วยเช่นกันนะครับ ผมพามากราบสักการะ องค์พระประธานพระพุทธรูป ณ พระ อุโบสถแห่งนี้นะครับ
บุตรวังเฉลิมพรท่าคาม
เดี๋ยวเดินไปทางด้านหน้านะครับ
อา บ้านแหลมทองอำเภอวานอน
จะมี ผู้
นิวาส
เลื่อมใสศรัทธาและนักท่องเที่ยวมากราบสักการะองค์พระประธาน
อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไถ่ชีวิตอุทิศให้หนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาใจบุญใจกุศลสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนทำการสิ่งใด
พระพุทธรูปนะครับ กราบสักการะองค์พระประธานพระพุทธรูป ในพระอุโบสถแห่งนี้ครับ สาธุดีแล้ว
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและขอตั้ง
สำหรับวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะณพระธาตุเชิงชุม วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ในจังหวัดสกลนครเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ